สวัสดีครับ ผมเดวิช อยู่เป็นสุขครับ สังกัดอยู่ทีม Inner Line brp tpr Project ครับ รถรุ่นนี้เอ่อเป็นรถ Toyota นะครับ Altezza เป็นรถขับหลังนะครับ ภายนอกมีการปรับปรุงไปพอสมควรครับ ก็ด้วยการทำโป่งรอบคัน อุปกรณ์ที่เป็นฝากระโปรง ประตู ฝาท้าย ก็เป็นอุปกรณ์ไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ แก้มแก้มก็เคาะโดยเปียกสามช่า ครับ แล้วก็ถูกนำมาขึ้นโม แล้วก็ทำเป็นไฟเบอร์ทั้งหมด โป่งหลัง ก็เคาะเองครับ เป็นการดีไซน์ออกแบบเอง ภายในรถคันนี้ก็ตกแต่งออกมาตามกติกาของรถ circuit เลยนะครับ ก็คือ roll bar แล้วก็เบาะ Recaro ส่วนพวงมาลัยแล้วก็เกวัตต่างๆ ก็ตามสเปคที่รถแข่งควรจะมีครับ ช่วงล่างรถคันนี้ก็มีการนำช่วงล่างเดิมไป อัปเกรดโดย โอ อาร์ ที ก็เขาก็จัดการเปลี่ยนแปลงให้สามารถปรับแต่งได้ ในช่วงล่างทั้งหมด โช้คก็เป็นโช้คของ ที อาร์ ดี ครับ รถคันนี้ก็ใช้เครื่อง Toyota สาม เอส Beam นะครับตัว เครื่องเนี่ยถูกปรับแต่งโดย สำนักของ Bull Racing พัทยานะครับ ตัว ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสี่สูบเป็นเครื่องขับหลังนะฮะหกเกียร์หก speed ครับคลัตช์ โอ เอส ภายในเนี่ยก็ลูกก้านข้อทำเต็มครับ standard เต็มๆแล้วก็มีปาดฝาทำกำลังอัดตามที่กติกากำหนดไว้นะครับ cam เป็นของ ที อาร์ ดี ครับแล้วก็ชุดน้ำมันระบบน้ำมันต่างๆก็ ดูแลโดยบู Racing พัทยาทั้งหมดครับ ตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นแข่งรถมาจาก drag เลย แล้วก็แข่งมาเป็นเวลา รวมๆสิบปีแล้ว ส่วน circuit นี่เพิ่งเข้ามาขี่ได้ประมาณสักสามปีเป็นจริงเป็นจัง เอ่อความแตกต่าง เมื่อก่อนเนี่ยก็คือเราเริ่มต้นจากรถเล็กใน circuit นะฮะมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องเตรียมพร้อมอะไรเลย ก็คือรถมีรถแล้วก็มีตัวเราพร้อมชุดแข่งเนี่ยมันก็สามารถ ลงมาเอ่อขับแข่งได้ ไม่เหมือน drag ที่ต้องเตรียมทีมงานต้องเตรียม ต้องเตรียมยางให้ใหม่อยู่ตลอดเวลาทุกสนาม ก็ พอลงมาขี่ circuit แล้วก็รู้สึกว่า มันใช้ทักษะมากขึ้น แล้วมันก็มันก็เป็นการ พัฒนาตัวเราให้มากขึ้น ซึ่งผมว่ามันก็ไปช่วยพัฒนาในส่วนของการขี่ drag ด้วยในเรื่องของการออกตัวหรือไหวพริบในการแก้ไขสถานการณ์ครับ ปีที่แล้วมีการได้ลองวิ่งสักสองเอ่อสองอีเวนต์พอขี่มาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบ ก็เลยทำการปรับแต่งด้วยการลดน้ำหนักในปีนี้เนี่ยก็คือเพิ่มเติมด้วยการทำการลดน้ำหนัก แล้วก็มีการแก้ไขเครื่องให้ตรงตามกติกา ตามที่ผมขี่นะครับเพราะผมเคยขี่ทั้งขับหน้า แล้วก็เพิ่งมาได้ลองขี่ขับหลังเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า รถขับหลังดูจะมั่นคงกว่า แล้วก็ดูน่าจะไปได้เร็วกว่า ขับหน้าครับ ก็เลยคิดว่าขับหลังน่าจะมีน่าจะมีอนาคตที่ไปได้ไกลกว่าขับหน้าครับผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้ลงแข่ง drag แต่เมื่อเมื่อสักสองปีก่อนเนี่ยผมได้อันดับสองของ Souped Up Thailand นะฮะเป็น overall เป็นอันดับสองนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทาง circuit เนี่ยก็มาได้เป็นรายการ Pro Series รุ่น Thailand Touring Car นะครับ Class C เป็น อันดับที่สองนะครับ คะแนนรวมสูงสุดครับ อยากจะฝากกับ boxza racing dot com นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนด้วยการมา ร่วมเฮฮากันก็ได้ครับ เจอที่ไหนหรือว่า ช่วยกันมา ออกความเห็นกับรถของทีมของเราแล้วก็ Altezza คันนี้ ซึ่งผมว่ามีเป็นเป็นรถที่โดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใคร ฝากติดตามผลงานของทีมเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ